ร็อดเจอร์ส ตัวเต็งคุมสิงโตคำราม หากเซาธ์เกตลาออก สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ เตรียมจะหาผู้จัดการทีมคนใหม่หากแกเร็ธ เซาธ์เกตลาออกจากการคุมทีมชาติ หลังตกรอบพ่ายฝรั่งเศสรอบ แปด ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โดยรายงานระบุว่า เซาธ์เกตยังขอเวลาตัดสินใจอนาคตของเขาอีกครั้ง โดยยังมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามมาร์ค บูลลิงแฮม จากสมาคมฟุตบอลอังกฤษเตรียมเจรจากับเบรนแดน ร็อดเจอร์ส นายใหญ่ของทีมเลสเตอร์ซิตี้หากว่าเซาธ์เกตลาออก สำหรับร็อดเจอร์ส ถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ทั้งประสบการณ์ ความสามารถและเทคนิค ซึ่งทำให้เขาโดดเด่นเหนือกว่าสตีเวนเจอราร์ด และแฟรงค์แลมพาร์ด ที่มีโผแต่ยังไม่เข้าตา เอฟ เอ ส่วนอีกสองรายที่ เอฟ เอส ในอย่างเกรแฮมพอตเตอร์ ก็เพิ่งรับงานกับเชลซีเมื่อเดือนกันยายน หรือเอ็ดดี้ฮาว กุนซือที่เปลี่ยนโลกของนิวคาสเซิลให้ไต่ขึ้นมาอยู่ท็อปโฟร์ได้สำเร็จก็ออกมาบอกแล้วว่า ชอบคุมทีมเจอนักเตะทุกวันแบบนี้มากกว่า ฉะนั้นคงเป็นเรื่องยากที่กุนซือสองรายจะไปคุมทีมชาติอังกฤษ อย่างไรก็ตาม สื่อข่าวกีฬาต่างประเทศระบุว่า เซาธ์เกตจะมีการพูดคุยกับบูลลิงแฮมอีกครั้ง โดยมีกำหนดหลังปีใหม่นี้